เยี่ยม เออ เออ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  โอ้นี่น้องมิ่งมงคลก็สับเท้าซ้ายขวาครับผม โอ้โหสเต็ปแต่ละเชือกไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวงัดทั้งงัดจบต่อไปด้วยยายแลมนะพี่น้อง
อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทาเพื่อไปลันนาคำแพง อย่าลืมเด้อกับตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้
แน็ก
บ้านนอนแดงมันอาจสิเกิดขึ้น
ดูไกลๆต้องสายไป น้องทองคำไปสายอยู่ผู้เดียวคุณ เขาไปโชว์อยู่ผู้เดียวคุณดูครับซูมไปนู้นไกลๆนู้น โย่ เออแน่นอนแน่นอน
ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจังใดที่อายส่วนไปหาน้องไม่ก็พอได้ใกล้ได้แย้งหากเจ้าบ่มีภัยทอหน้าบ่รอแต่หากหลายคันเจ้าบ่มีทางไปหาน้องไม่น้ำอายแน่ เด้อคำแพง
ครับผมงัดตั้งงัดประมาณนี้ต่อไปก็นะครับส่งมอบความสุขให้กับบทเพลงนี้กันสนุกสนานกันต่อเลยก็แล้วกันครับ ยายแลมยายแลมพี่น้องยายแลม ยายแลมอยู่ใส่
เดี๋ยวพาย้อนวัยกันหน่อย ใครร้องตามได้นี่ไม่ธรรมดา
ยกไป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  เก็บบรรยากาศดีๆบรรยากาศในความสุขแบบนี้ไว้พี่น้องครับผม นะครับนี่แหละครับทีมเวิร์กของพี่น้องชาวช้างครับผม
เหนื่อยกันไหมลูก ใจละลาย
โอ้โชว์สเต็ปโชว์ลีลาไม่ยอมกันจริงๆครับผมไม่ยอมกันได้ยังไงนะ
งานวันเกิดน้องกะละมังนะฮะวันเกิดน้องกะละมัง ดูเสียเพชรเสียเพชร ยายบัวลอยไม่ได้มาครับ ยายบัวลอยติดทำบ้านอยู่
โยกต่อ
น้องกะละมังเก็บ
ขอบคุณนะครับพี่น้องชาวช้างนะครับผมนะครับขอบคุณนะที่เรามาร่วมกิจกรรมนะครับเฉลิมฉลองนะครับวันนี้สนุกสนานนะครับกับงานวันเกิดของน้องน้ำฝนนะครับอายุครบ6ขวบ6ปีครับหรือน้องอาดาบังนั่นเองครับผม ขอบคุณมากมายนะครับเดินทางกลับนะท่านใดที่เดินทางกลับก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพก็แล้วกันนะครับ สุขหมานโชคดีสุขผู้สุขคนนะครับพี่น้องครับผม รับครับผมรับของชำร่วยด้วยครับตะกร้านะครับจากคุณแม่ตันครับผม นะครับข้าวกล่องจากคุณแม่นันทาเนาะนะครับผม ซองจากคุณแม่ทัศพรนะครับผม ที่มอบให้นะครับ ทยอยกลับนะครับทยอยกลับโอ้บรรยากาศชื่นมื่นครับผมมีความสุขหลายๆครับพี่น้อง ยินดีกับของรางวัลที่ทุกท่านได้รับกันทุกเชือกเลยครับผม นะครับรางวัลก็นะจะไปดูแลน้องช้างครอบครัว นะครับของท่านดูแลครอบครัวของท่านต่อนะครับก็ขอบคุณนะครับสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญจากนะครับคุณแม่ตันคุณพ่อป๊อก นะครับจากจังหวัดยะโสธร นะครับคุณแม่นันทานะครับคุณแม่ทัศพรนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ นะครับเดี๋ยวควานช้างถ้าไปไม่ได้ด้วยตัวแทนนะครับรับตะกร้าไปด้วยครับผมนะครับ รับตะกร้าไปด้วยครับ ได้ เดี๋ยว นี่เนาะ เอาบอกไปแล้ว น้ำยืมไปด้วย เดี๋ยวเราก่อน
ไป
เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับพี่น้องครับผมเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพเด้อ
แม็กรอก่อน
ท่านก็คุณแม่ตาท่านก็จะมีรางวัลมอบให้อีกทุกเชือกครับผม ปิดท้ายส่งท้ายอีกเชือกละ100คะแนนอีกทุกเชือกเลยครับโอ้ขอบพระคุณมากมายเลยครับผม
ไปเดินกลับบ้าน เออ
ครับ โอ้นี่แหละครับคณะของชาวช้าง ยังไงก็ให้นะครับบารมีโชคชะตานะครับ วัตถุประกรรมนะครับผมที่ร่วม
อาเกียเดินไม่รอพี่เฟิร์นเลย
ครอบครัวของท่านนะครับจงเป็นครอบครัวที่มีความสุขนะครับ
และพี่ต้นร้านน้ำเฮือนฮะ <laughs>
พี่เกี่ยวเขาเด่นที่ไหน
จ้ะ แก้วกับนโมกลับด้วยกัน แก้วเองเดินไวทำไม
ครับ ขับมาได้ขับมาได้ เขามาได้ขับมาได้ ตามสบายเลยครับตามสบายเลย
<coughs>
ไอ้จุ้งเอาแก้วไปสิ
จุงอะไร บอกว่าเขาให้เขาไปให้อยู่บ้าน
ไหน
เดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้
นะเดี๋ยวผมมาเอาด้วยแป๊บนึง
พี่แม็กได้ตะกร้าด้วยนะคะ เอาไปให้แม่ต้อยไปซักผ้า
ครับก็ได้แล้วรอเพิ่นละบ่ท้อเพิ่นหรอก
เอาซื้อเอากลับบ้านเลย
ใกล้กันใกล้กัน ละบ้านปานกลาง
พี่แม็กเก็บแก้วตาได้ตะกร้าไปฝากแม่ต้อยนะคะ ได้ผ้าขนหนูสีชมพูด้วย
ข้าวกล่องหนึ่ง แก้วถือดีๆนะ
เขาคิดถึงพี่ๆลานแสดงแล้วมั้งนี่
ทีมงานเขา
นโมอยู่ข้างหลังนะคะ
ช้างแสดงฝึกหัด ช้างแสดงฝึกหัด เดินด้วยกัน โอ้ยฉุด วันห้าเดี๋ยวเบรกเบรกเบรกเอา แน่แน่วิ่งเลย ช้างแสดงฝึกหัดต้นปี
อาแก้วอยากจะกลับบ้านอย่างเดียว วิ่งนำหน้าพี่แม็กแล้ว
คอย
ขอให้พี่แม็กด้วย
ขึ้นมาแล้วเนี่ยอยากกลับจะบ้านเลยเขา
ตะกร้าอย่างดีอะของโลตัส
โอ้ ยังเพลงเลยแล้วมั้ง
<laughs> ใช่
จะหนักอยู่นะ ของอะหนักอยู่นะตัวเนี้ย เครื่องดื่มชูกำลัง
พี่แม็กโชว์ผ้าขนหนูหน่อย
ผ้าอย่างดี
<laughs> ผ้าขนหนูสีชมพูหวานแหววให้แม่ต้อย
จำยัง อะไร
จะถึงบ้านแล้วนะคะ
โอเคเนี่ย ขนมไข่ใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ
ขนมกล้วยหอม
เอออะไร
เค้กกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอม แก้วเบรกเบรกเบรกมานี่มานี่เดี๋ยวจะกลัวหมาวิ่งหนีอีก